จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีงามๆ ตามแบบฉบับสาวไทยจ้ะ มาจ้า มามื้อนี้สิพามากินตำบักหุ่งฉลอง ฉลองหยังติ บ่ได้ฉลองยอดคนเบิ่งดอกจ้า <laughs> ฉลองข้อยสอบผ่านมื้อนี้ โอ้ย กินบ่ได้นอนบ่หลับจ้า ได้ยินข่าวว่าสิได้สอบ สอบมื้อนี้สอบอันวิชาอันเมดิซิน สอบวิชายา โอ้ย นอนก็บ่หลับ แต่ว่าก็สอบผ่านไปด้วยดี เลยมากินตำบักหุ่งเลี้ยงฉลองจ้า บ่ได้เลี้ยงฉลองยอด <laughs> อีหยังทั้งสิ้น เลี้ยงฉลองอันผู้เฒ่าปึกสอบผ่านจ้า มาจ้า มากินนำกันเนาะ เรียนจ้า เรียนภาษาสวีเดน เรียนมาโดนแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งจะเริ่มเรียนผู้ช่วยพยาบาลได้เดือนกว่าแล้วจ้ะ เรียนก็เรียนแบบบ่มีครูดอก เรียนอยู่บ้าน เพราะว่าโคโรนา ผู้ใดก็ย้าน โรงเรียนก็บ่ได้ไป งึดเจ้าของอยู่ดอกพี่น้อง งึดหยังติ ภาษาก็บ่แม่นภาษาเฮา แถมอายุหลายแล้วจั่งค่อยมาเรียนแหมจ้ะ ก็สิอุตส่าห์เรียนไป สัมภางได้เฮ็ดงาน ว่ามันได้ตังค่าเรียนแล้วก็เลยตังก็เลยเรียน สอบมื้อนี้ประมาณ30 นาที สอบเว้ากับครู สอบทางคอม ครูก็ถามมาเฮาก็ตอบไป คนละเงินตัวของอีพ่ออีแม่ คนละสั่นอยู่ว่าซั่น ใกล้สิฮอดเวลาสอบ สั่นย้านครูถามย้านฟังเพิ่นบ่รู้เรื่อง จบเหียพี่น้องเอ้ยครูก็จะแม่นใจดี แล้วก็คอยเว้าคอยอธิบายสู่ฟังอยู่ แล้วก็สิเห็นหน้าเป็นตะลีตนซากติเนาะ ข้อยก็เลยมาเลี้ยงฉลองเจ้าของ ตำบักหุ่ง บ่ได้ฉลองเหล้าฉลองเบียร์ฉลองไวน์ดอก ฉลองอันนี้แหละดีที่สุดแล้ว ดีใส่ตาเธอ มื้อนี้อากาศดีเด้อมื้อนี้2 องศา บ้านหมู่เจ้าอากาศดีบ่จ้า จักองศาบอกสู่กันฟังเด้อ ข่อยอยู่เมืองว่าใบจ้า เมืองว่าใบประเทศสวีเดน ผู้ใดอยากเข้ามาเป็นหมู่เป็นพวกเข้ามาโซเลกัน ก็ทักทายกันมาได้เด้อจ้า แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของสาวอีสานพลัดถิ่นหากินไกลบ้านนำแหน่เด้อจ้า เว้าเรื่องการเรียนเนาะจ้ะ คันผู้เพิ่นนั่น คันอันซุมเด็กน้อยมันเรียนใหม่จั่งซี้ เขาก็สิหัวไปไวอยู่ดอกเนาะ เฮามันอายุหลายแล้วจั่งมาเรียน โอ้ย ข้อยเรียนยามมื้อเช้า กินข้าวสวยมาข้อยก็ลืมแหมพี่น้อง ข้อยเรียนยามมื้อเช้านี่ ครูพายว่าหยังนี่จื่อได้หมด แต่ว่าฮอดยามกินข้าวสวยนี่ตี้ลืมหมด แต่มันเป็นจั่งใด โอ้ย ก็บ่แม่น ภาษาไทยก็แปลเอาไก่แลกออกอยู่เนาะ นี่บ่เขาว่าอีปึกได้ผัวฝรั่งเพิ่นว่า <laughs> อีปึกได้ผัวฝรั่งคือเพิ่นว่า แต่แม่นมันสมเพลงเขาร้องกันซะ เรียนพ้อกันกับครูมื้อใดกัน อีดอก อีดอกอยู่ อันสวัสดีกันน่ะนะ เฮ้เฮ้นั่นน่ะ เฮ้เฮ้ อีดอก อีดอก บ้านนี้เขาถามกันดีดีตั๊วจ้ะ บัดทีนี้ก็สิเรียนเรื่องใหม่ เรียนจบเมดิซินหนึ่ง จบเมดิซินเอ็ดแล้วก็สิเมดิซินหนึ่งแล้วต่อไปก็สิเรียนอีกเรื่องใหม่ บาดทีนี้เรียนเรื่องจิตวิทยาว่าซั่น แม่มันนี่ข้อยทำไมสิเงิดสิงอแท้บาดทีนี้ อ่านหนังสือว่าตั้งแต่เอาหนังสือเข้าหน้าแม่จ้ะ ว่าตั้งแต่เอาหนังสือเข้าหน้า นั่งอยู่ท่าใดก็หลับ ผู้ใดนอนบ่หลับ แนะนำเด้อ หาหนังสือมาอ่าน หลับดีโพด อ่านหนังสือหยังก็ได้ แต่ว่าเพิ่นว่าสำหรับข้อยนี่ อันบ่พ้อจักเทื่อ อันคำว่านอนบ่หลับนี่ เป็นคนกินข้าวแซ่บนอนหลับ คนสิใหญ่ไปหน้า คนสิพีไปหน้า คือเพิ่นว่า บ่ได้ถามหาจักเทื่อดอก ยานอนหลับ ยานอนหลับก็อยู่ กินข้าวแลงสิอิ่มๆซะหรอ จับหนังสือเรียนมา โอ้ย จักหลับไปแต่ยามเหิง เปิดไฟไปหมดคืน เมียมาปวดเยี่ยวจั่งค่อยรู้ว่าเจ้าของบ่ปิดไฟนอน บ่ได้ปิดนอนแล้วเนาะ มันหลับคาหนังสือเนาะ แต่มันสิหลับไปยามใดล่ะ หนังสือมันก็บ่ปลุก มันก็บ่ว่าว่าไปปิดไฟซะก่อน มันก็บ่ว่า หลับไปนำกันออดหลอด ขนมเส้นแล้วสิอยู่ที่จ้ะ โอ้ย จ้า จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจช่องสาวอีสานพลัดถิ่นหากินไกลบ้านนำแหน่เด้อจ้า ช่องน้อยๆของอันคนโตสีใหญ่ๆเติบ <laughs> จั่งใดก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของอันเพื่อนๆชาวยูทูบนำกันทุกคนแหน่เด้อจ้า ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันแหน่จ้า ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ